เมียนก็เมียนไป
เตอพี่น้องเนาะ คักแล้วบาดนี้
โอ้เนี่ยเพิ่นกอดอ่ะ
ประตูออกทางนี้เนาะแม่ตู้
โดย
โอ้พี่น้องเนาะถือว่ารวดเร็วพี่น้องเนาะทางอ้ายเพิ่นเฮ็ดนี่กะ
โอ้ยดีใจหลายเด้อ
กว้างจังเลยนี่เนาะ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ เปิดภาพมามื้อนี้ก็อยู่พี่เด้อพี่น้องเนาะอยู่ที่ เรือนซานของทางแม่ตู้พันพี่น้องเอ้ยเนาะกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ มื้อนี้ทางบ่แสงก็ได้สร้างเครื่องพี่น้องเอ้ยเนาะ มา ให้ทางสร้างเพิ่นอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ มีปูนพี่น้องเอ้ยมีปูนมีสังกะสีแน่เข้ามามื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าบ่ฮู้เพิ่นสิมาส่งตอนใดพี่น้องเอ้ย
เอ้ยสบายดี
บ่พอทางน้องธงเพิ่นเนาะสบายดีน้องธงเนาะ ป้าพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้พบพ่อหน้าตาแต่โดน ไปใช้นี่
หล่อขึ้นบ่
รอขึ้นกูเก่าอีดี
ใหญ่จนใหญ่จนเป็นบ่าวเด้
<laughs> มามีได้ให้บ่
อ๋อบ่มีเด้
ขายย่อง ขายย่อง <laughs> ขายย่องเด้
เดี๋ยวเมียได้
<laughs> คือว่าพ่ออยู่พี่เนาะมื้อนี้
ก็สิชวนน้องเพิ่นไปหาเฮ็ดเวียกนั่นล่ะ
อ๋อสิไปเฮ็ดเวียกบ่
ไปหาเฮ็ดเวียก
โดย
เอา
ไปรับจ้างสวนแห่สวนทราย
อ๋อโดยเอาโอเคซะเนาะ
โดย
<laughs> สิไปแล้วบ่
ก็ท่าน้องเพิ่นก่อน
น้องบุญทวีเนาะ
โดย
สิไปเฮ็ดเวียก บ่ชวนแห่ชวนชายอยู่ไสน่ะ
ก็อยู่ดินน้องแลนั่นแหละ
<laughs> โอ้โดยเป็นจั่งใดน้องอันชายเจ้า
ก็ ดีขึ้นแล้วตอนนี้ก็ผูกแขนได้มื้อนี้
ดีขึ้น อ๋อเพิ่นมาแล้วเนาะออกจากโรงหมอแล้วบ่
โดย
โอ้ดีขึ้นแล้วเนาะ
โดย
โดย พี่น้องเนาะเห็นแต่ทางหลายๆท่านเพิ่น เอาลงอยู่พี่น้องเนาะหลายคู่หลายคนมันก็ไปเยี่ยมอยู่เนาะ
โดย
โดยเอาโอเคจ้ะพี่น้องเนาะทางบ่แสงก็เข้ามาหาทางแม่ตู้พันเพิ่นนั่นแหละมื้อนี้เนาะสั่งเครื่องมามื้อนี้พี่น้องเอ้ย
โอ้ยโอ้ย
<laughs> เอาโอเคเนาะน้องธงเนาะ โดยพี่น้องเอ้ย โตสบายดีแม่ตู้
โดยสบายดี อยู่ดีมีแห้ง
เนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ยโอ้ทางสร้างเพิ่นก็กำลัง
กิน
กินข้าว
ข้าวเที่ยง
สบายดีได้เด้อ ได้หยังกินเด้เนาะ พี่น้องเอ้ย
แกงหมักบวบ
แกงมักบวบบ่อ๋อพี่น้องเอ้ยเนาะ
แกงหมักบวบถ้ากระโดดถ้าเฮ็ด
โห <laughs>
ไปตามสภาพมันแหน่เนาะ
เนาะแต่แซ่บอยู่ได้เนาะ
ดู
พี่น้องเอ้ย แกงมักบวบ ไปตู้แกงมักบวบสู้กินมื้อนี้เนาะ
โดย อ๋อก็มัวแต่ไปหาแนวมาให้สร้างกินจังในจังว่าเก็บทานเขากระสอบไฟใหม่จะลงเครื่องสอบ
<laughs> นั่นเด้ อ้าวสร้างว่าแท้แม่ตู้
โดยข้าจะมาท่านขั้นมาบ่ท่านผู้ดีเรียนกันหย่อนเบิดเสร็จเติดมื้อนี้
ติดต่อกันไปเลยเด้อเนาะ
โดยติดไปเลย
ท่านบ่มอดแต่ว่าใส่กระสอบเลยบ่
โดย ว้าวแล้ว
<laughs> โอ้ยพี่น้อยเนาะ
บ่หัว
แต่ว่ามันมอดบ่คักเที่ยนะเนาะแม่ตู้
โดยหมอดบ่คักเด้
มันโหมอยู่ทางในแหละบัดนี้มัน
โดย
เฮาเก็บก้อนเข้ากันน่ะมันเกิดไฟเลยบัดนี้เนาะ
ว่ามันเอามันฮ้อนมันก็เกิดไฟแล้วบัดนี้
เอ อโดยโดย เฮาพี่น้องเอ้ยเนาะทางสร้าง นี่เด้เนาะทางสร้างคำว่าบ่อิ่มก็แกะอีกก็ได้นี่เนาะ เป็น <laughs> มุกปลามุกปลามุกหยังก็เพิ่นน่ะมุกปลามุกไก่
อาจจะเป็นหมกเขียดก็บ่เนาะ
<laughs> พี่น้องเอ้ยฟ้าไวดีเนาะมาบัดนี้รถผู้
โอ้ยเพิ่นก็โศกอยู่ติ้
โอ ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
เพิ่นก็ว่าอยากพักผ่อนเด้มื้อนี้
อยากพักผ่อนบ่มื้อนี้
โดยเด้อบ่ได้พักซ้ำ
อ้าวพักบ่ได้ได้ไปตู้ไอ้เครื่องมันสิเข้ามาเลยได้นี่
โดย โอ้ยดีแล้วพ่อเพิ่นแล้วแน่ว่าพี่น้องอยู่ทางพุ่นก็คิดฮอดเพิ่นอยู่ว่าซั่น
เอ อ <laughs> อืม อื มเพราะว่าทาง
โทรเยี่ยมอยู่
อ้ายเพิ่นว่าเฮ็ดทางนี้แล้วจังสิได้ไปพุ่นบัดนี้เนาะ
โดยโอ้ก็
อืม
แล้วหั่นแหล้วมันก็ของน้อยบ่หลายเนาะยังส่ำนี้หั่นนะ
<laughs> ได้ทั่วทางนี้พุ่นแล้วเนาะ
โดยคันสิเฮ็ดเองเฮ็ดบ่เป็นนี่แหละก็มัน
อืม
คันตัวใดเฮ็ดเป็นบ่ยากนะบ่คือผ่านมา
โดย <laughs> อันมันนี่ง่ายบ่ไปตู้
โดยง่ายเป็นขนดินขนหญ้าจังซั่นก็บ่ลำบากปานใดก็ซอยเพิ่นอยู
<laughs> เออ อ๋อห้องก่อแล้วบ่ห้องน้ำก็ก่อแล้วบ่ก่อขั้นแล้วบ่อ้าย
่ จักเด้
กำลังเริ่มบ่ โอ
โดย้
พี่น้องเอ้ยตอนแรกนะทางอ้ายเพิ่นว่าอยากมุงหลังคาก่อนน่ะก็จังสิก่อว่าซั่นนะแต่ว่า
โดย มันมาบ่ทันเนาะบ่ทัน
มาบ่ท่วงบ่ทันเพิ่นก็ไปก่อนแล้วพี่น้องเอ้ยทางนี้ก็ได้เนาะบ่ท่าได้เนาะ
โดย โดย เพิ่นบ่ท่าเด้เพิ่นก็ไปไวๆโลด
<laughs> เพราะว่าสังกะสีห้านที่ว่าเราเคยไปสั่งน่ะเพิ่นปิดแม่ตู้เอ้ยเนาะพอดีว่าทางเจ้าของห้านเพิ่นเสียนะ
โดย
ก็เลยปิด้
โอ
บัดนี้น่ะทางบ่แสนมื้อนี้น่ะไปสั่งอยู่ห้านใหม่
โดย โดย
ต่อลงไปอีกอะนะ
โดย
ไปสั่งอยู่ห้านใหม่มาแต่ว่าบ่รู้ว่าเพิ่นสิมาส่ง ช่วงเวลาใดเนาะแต่เพิ่นบอกไว้แล้วว่าประมาณบ่ายโมงว่าซั่นนะ
โดย โดย
แต่ว่าก็บ่รู้ว่าสิมาตามเพิ่นกำหนดเวลาไว้บ่หรือว่าจั่งใด
บ่ายโมงเนาะจักบ่ายหนึ่งบ่ายสองก็บ่ฮู้เนาะ
แม่น
<laughs>
<laughs> กับปูนแน่เนาะปูนไม้เซล่าปูนตัวหนึ่งแล้วก็
โดย
กับเหล็กเส้นหนึ่งบ่อ้ายบอกอะเหล็กเส้นหนึ่งเนาะ บ่ซั่นเหล็กเส้น ฟองน้ำห้าอันเนาะฟองน้ำห้าฟอง
ปูนสอบเดียวเพิ่นก็หันใจมับใจแมบอยู่แต่เช้าพุ่น
<laughs> โดยกับปูนแดงอะ10ซอบบ่ซั่นแม่นบ่อ้าย โอเคพี่น้องเอ้ย ปูนเขียวตัวหนึ่งปูนแดง10ซอบแล้วก็เหล็กเส้นหนึ่งเนาะ
โดย
แล้วก็ไม้เซล่า ตับหนึ่งเนาะ สั่งมาแล้วก็กับ สังกะสีมื้อนี้น่ะเด้อแต่ว่าอยู่คนละร้านได้แม่ตู้เอ้ยอยู่คนละร้านได้
โดย โดย
อยู่คนละร้านพี่น้องเอ้ย
ขอขอบใจหลายๆนะเอ้ย
นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ บิน ที่ว่าบ่แสนสั่งเครื่องเป็นพวกปูนพวกหยังอะ
โดย
เนาะ มีสองบินได้ไหมตู้คนอาหารเนาะ
มีสองบิน
ตัวนี้ก็มีพี่น้องเนาะ ตัวนี้บิน สังกะสีนี่สร้างลงสองหม่องพี่น้องเนาะน้องน้ำใสแน่ครับมัน มีตู้พันแน่ที่ว่าสร้างมาวันนี้ พอดีสังกะสีนี่ 6,060 บาท 6,060 บาทเนาะรวมทั้งน็อตทั้งหยังอะไรพี่น้องเนาะ
โดย
แต่ว่าไม้เซรานี่สร้างอยู่คนอาหารเพราะว่าอยู่ในห้างเพิ่นบ่มี ก็เลยเอาอยู่ห้างปูน ไม้เซรานะ
โดย
ตัวนี้นะรวมเป็นเงินนะ2,756,000 กีบพี่น้องเนาะ แล้วก็กับตัวนี้เงินบาทนะ6,060 บาทเนาะตัวนี้2,756,000ได้ไหมตัวเด้อ
โดย
ทั้งหมดทั้งมวลก็คือเก่า
โดย
แม่ยายตาเด้อ
แม่ยายตาคือเก่าผู้เก่าผู้เดิมเพิ่นแล้ว
โดย โดย
แม่ย่าคือเก่าน่ะคันบ่แล้วบ่ทั่วก็เพิ่นก็คือสิบ่หยุดบ่หย่อนดอก
<laughs>
เพิ่นก็
โอ้ยเนาะ
เอาจนให้แล้วให้ทั่วของ แม่คือเก่าหั่นแหละเนาะก็
โดย
ผู้ข้าก็ขอขอบอกขอบใจขอขอบบุญขอบคุณแม่หลายๆเด้อ
โดย
แม่ก็ซอยเหลือเขามาจนแล้วจนทั่วเฮือนปืนเฮือนไฟห้องน้ำห้องใน อันใดก็เป็นของ
โดย
แม่ทั้งเบิดอยู่ในบ้านหลังนี้เฮือนหลังนี้
โดย
ก็ถือว่าเป็นของ แม่ย่า ผู้เดียวก็ผู้ข้าก็บ่มี สิ่งใดแหล้วพ่อแม่เอ้ยมีแต่มือ10 นิ้วผู้ข้านี่แหละยกใส่เก่าเท่าใส่หัวให้พ่อให้แม่ ขอจงให้พ่อแม่จงอยู่ดีมีแห้งเด้อสุขภาพเข้มแข็ง ไปมาทางใดก็ขอให้แม่ย่า ตลอดปลอดภัยได้ มีแต่ความสุขความสำบายใจ
โดย
<coughs> คือบ่าวแสนคือกัน ผู้มาเป็นสะพานบุญให้แม่ก็ขอให้เจ้าอยู่ดีมีแห้งคือกันไปมาทางใดก็ ให้มีผู้เอิ่นหาเอิ่นหอดเด้อมีผู้นับหน้าถือตาให้เจะก้าวหน้าก้าวตาเด้อบ่าวแสนเด้อสาธุ
สาธุเนาะพี่น้องเอ้ยถือว่าเอาใกล้สิแล้วอะไรพี่น้องเอ้ยบาดนี้เนาะ
โดยใกล้สิแล้วแล้ว
มามื้อนั้นโดดขึ้นโค้งมานี่โดดก่อแล้ว <laughs> ก่อก็คือไวเด้พี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวสิ
เจ้าว่า มีเครื่องมามื้อนี้เจ้าว่ามามื้อหน้าเจ้าว่าสำเร็จบ่จักเนาะ
ไปเลาะเบิ่งอยู่ เนาะ
ย่านอยู่
พี่น้องเอ้ยก็สิถ้าได้ท่าเครื่องแน่และพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
คำว่าเครื่องมาครบปุ๊บปั๊บเนี่ยโอ้บ่โดนพี่น้องเอ้ย
โดย
ให้เฮ็ดสองคนได้นี่เนาะ
โดยเฮ็ดสองคนเพิ่น
<laughs> ไวๆอยู่พี่น้องเอ้ย
โดย
โตทางสร้างมันก็ มีแต่ว่าถ้าเป็น สังกะสีมาปูนมากะเฮาก็ยังเฮ็ดต่อไปอีกเนาะ
โดย
ทางห้องน้ำห้องในเพิ่นก็ก่อแล้วบ่ทางในอะประตู
เพิ่นกำลังสิเฮ็ดแหละแต่ว่าเพิ่น ที่หยังแหละผู้ขาก็บ่ฮู้
โดย
ที่ว่าเพิ่นไปเฮ็ด
ใครแต่เฮ็ดทานบ่แม่ตู้
โดย เฮ็ดทานที่จะว่าเกือบสิรูปสิจมขวดออกมาจะว่าไฟก็ไปไหม้ซะ
โอ้ยเนาะ
ใครจะว่าก็บ่เบิดหลายเวิ้งซ้ำนี่ไหม้จากกระสอบลงมา
อืม
รถ ย่างกายไปรถปะคือสิเป็นสีฮ้อนๆว่ะ รถไปกึ่งออกมาเบิ่งโอ้ก็พอไปเบิดอะฝ่ายหนึ่งก็
อืม
จะว่าเทลงหันเดคืนอีก
อืม
ก็น้ำหมอดบัดนี้ซะมามัวคันแม่นหึงแน่นี่มันเบิด
<laughs> โอ้ยเนาะ
ก็ขวดออกบ่ทันได้หลายหรอกฮักก็ได้ทาน3สอบขวดออกนั่น
อ๋อก็เลยได้ทานสามสอบ
โดยยังบ่ทันได้ขวดเบิด
โดยพี่น้องเอ้ยทางสร้างเพิ่นแปลงได้ได้เนาะ
โดยพักผ่อนบ่สั่ง
โตพี่น้องเอ้ยไปเดี๋ยวไปเลาะเบิ่ง อันเฮือนซะก่อนแม่ตู้เอ้ยเนาะ
โดย โดย
ไปเลาะเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเป็นจั่งใด
<coughs> โดยเอาไปเจาะไปรอเบิ่งเบิ่ง
กว้างปานหยังในบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะต่อเติมออกแล้วเฮ็ดแล้วแล้วก็ยับย้ายออกมาบัดนี้เนาะแม่ตู้เนาะเป็น
โดยโอ้ยก็มาแล้ว
ห่านเกือบลืมน็อตเด้นี่
มาดังขึ้นดังไฟแต่งอยู่คั่วกินอยู่ที่แล้วมันจะคือบัดนี้
ตะปูน็อต
ตัวนี้น็อต มันสิมีตัวนี้สามธงบ้านน้องน้ำใสตัวนี้ ตัวนี้สองธงน็อต
น็อตบ่คือตะปูแต่นะน็อตบ่
น็อตได้ น็อต น็อต
เออ อืมเดี๋ยวว่าตะปู <laughs> นี่ตะปู
<laughs> ตาลาย <laughs> ตาลายเป็นตาลายแล้วดิพี่น้องเอาไปตู้เอาไว้เด้อนี่เด้อ
โดย
น็อตเอาไว้บัด นั่นเนาะบัดเพิ่น
โอ้ยมื้อคืนบ่แม่นสร้างเป็นวินบ่ผู้เดียว
เออ เป็นจั่งใด
เป็นวินเพิ่นเป็นวินนะ
เออ
เมาแหลดนี่แหล้ว
โดยเมาแลดเนาะฮอแลดแรงหลาย
โดย แดดแห้งหลายเพิ่นก็เมาแดดเพื่อน
โดยเอาน้อยเนาะ
ขอบใจขอบใจ
โดย <laughs> เครื่องดื่มพี่น้องเอ้ยเอาไปรอเบิ่งเฮือนมีตู้ก่อน
โดยไป
เอามีตู้ น้ำเอาไว้เด้อมีตู้เด้อ
เอาไว้บ่บ่ให้กินแล้วนะสิให้กินก็บ่เนาะโดยมายามแล้วมีแต่สั่งให้เอาไว้โอ้ย
เอาไว้คือเก่าเด้อ
สิให้กินแล้วจะปวดจะอะไร
<laughs>
แต่ว่าเอาไว้นะ
แต่เอาไว้เลยที่มีตู้
โดย เมียนก็เมียนไป
โตพี่น้องเนาะ
โดย
คักแล้วบาดนี้
โอ้เนี่ยเพิ่นกอดอ่ะ
ประตูออกทางนี้เนาะมีตู้
โดย
โอ้พี่น้องเนาะถือว่ารวดเร็วพี่น้องเนาะทางอ้ายเพิ่นเฮ็ดนี่กะ
โอ้ยดีใจหลายเด้
กว้างเติบเด้นี่เนาะมีตู้
ยโดยยังว่า
โอ้บ่ได้หอมจักดิพี่น้องเอ้ย
บัดเพิ่นเฮ็ดออกเพิ่นเฮ็ดแล้วรถป้ากวางอึ้งตึงอยู่ว่ะ อุปขาก็ดีใจแฮ้งแฮงโอ้ยดีใจหลาย
<laughs> โอ เนาะ คักอีหลีเด้พี่น้องเอ้ยบ่ได้ว่าบ่ได้หอมได้เนาะอันนี้
บ่ฮ้อมเด้อ
พอมันเป็นอีกห้องหนึงโลดเนาะมีตู้
โดย
อ๋อโต
บัดเพิ่นเฮ็ดแล้วจังได๋จังว่าเฮ็ดอึ้งตึงอยู่เนาะโอ้ยดีใจหลายหลายขอบอกขอบใจ
โดย เนาะ
แม่ย่าเด้อจะว่าทั้งบ่าวแสนเฮาคือกันนี่แหละ
โดยแม่
ผู้ขามีบ้านมีเฮือนก็โอ้
ดีใจนำเนาะอันนี้ทางอ้ายเพิ่นเฮ็ดแบบว่า
โดย
แบบก่อสุดพุ่นเลยเนาะแม่ตู้เนาะ
โดย
เขาก็บ่ได้ใส่ไม้มันก็
ก็อัดเลย
มันสิคักกว่าเฮ็ดไปสิพี่น้องเนาะ ก็อัดแบบฮอด อิหยังก็สิยั่วเลย
โดย
ก่อขึ้นไปฮอดพุ่นเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ มาปึ๊บมานี่ก็ห้องน้ำเนาะแม่ตู้เนาะ
โดยโอ้ยห้องน้ำ
นี่ ห้องน้ำก็โอ้พอดีเลยพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ต้องเฮ็ดใหญ่ปานใด
โดยพอดี
คักปานหยังแล้วแม่ตู้เอ้ย
แล้วยาเอ้ยบัดนี้
เนาะสะดวกสบายแล้วอะพี่น้องเอ้ย
โอ้ยจะว่าบุญ
นี่ ปึ๊บมานี่ก็ อันนี้นะอันนี้ห้องน้ำนี่แม่นเฮาก็สิก่อฮอดพุ่นเลยแหละว่าแม่ตู้
ก็สิแม่นติ
ก่อจำเลยนะเนาะ
แม่น
ก่อจำแบบ
โดย
ชุดฮอดหลังคาเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยเพิ่นก็จำเลย
ก่อจำปิดเลยทางหน้านี่ก็ก่อจำปิดเลย
โดย
โตพี่น้องเอ้ยคักๆๆๆเนาะ
โดยโอ้ยดีใจหลายยาเอ้ย
ทางอ้ายเพิ่นนี่ก็
ดีใจจนบ่จักลา ดีใจแฮงอีหลียังวะ
<laughs> คันได้มุงเข้าไปได้แฮ่งคักได้นี่แม่ตู้
โอ้ยคันได้มุ่งเข้าไปโอ้ยแฮงคักกว่านี้ โอ้ยผู้ขาดีใจแฮงแฮงนี่แหละพอได้มาดังฟืนดังไฟก็
โดยพี่น้องเอ้ย
สิได้เป็นบ้านเป็นเรือนแล้ว ก็สกะย่าง
<laughs> โดย อ้าวแม่ตู้ใส่อีกบาดหนึ่งเนาะ
คาแดนแหละ ลบไปลบมาอยู่นะหั่น
อ๋อคักๆๆพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยก็ว่าคักอยู่กว้างเนาะ
กว้างเลยแม่ตู้เฮาเฮ็ดห้องน้ำแล้วก็มันก็บ่ได้กินพื้นที่ปานใดเนาะ
โดย
เฮาก็นี่ลงมาบัดเฮาเทพื้นมันก็สิขึ้นประมาณนี้นี่ขึ้นมาอยู่นี่เลยนี่ห
โดย นี่แหละ
ลังพื้นนี่ เฮาติดกระดุมกะโหลมันก็สิอยู่ประมาณเดียวกันเลยนะ
แล้วผู้ขาว่าสิหลายเด้คันใดว่าจมแล้วบ่ได้เอาอยู่
โอ้
จมน้ำคันใด ถือว่าบ่เห็นไปแล้วขันหนึ่งนี่ยังขันที่สองนี่
<laughs>
ผู้ขาว่าเลยนะ
<laughs> ทมมาแล้วขาหนึ่งบ่
โดยผู้ขาว่าโอ้ยสิหลายเด้เว้าอยู่
<laughs>
สิหลายเท่าใด
โอ้เฮาก็ บ่คิดคือกันพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้คิดว่าสิได้นะเฮาก็เฮ็ดว่ามีทางขึ้นทางลงเนาะ
โดยก็บ่ตีเนาะก็ โดย โดย
บัดนี้ทางแม่เพิ่น เกาะหรือว่าเฮ็ดต่อเติมออกให้ก็
ทั้งแม่เพิ่นก็ยังสงสารอยู่ยังประนีประนอมอยู่อยากให้มีบ่อนล้างฟืนล้างไฟก็สาธุ
แม่น
บุญคุณของแม่หลายๆว่า
โดย นี่พี่น้องเอ้ยเนาะบาโตดีใจนำแม่ตู้เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย โดยอย่าโคกในเด้อเพราะว่าเครื่องยังของเฮือนครัวบ่ทันได้เอาเนาะบ่ได้ขนลงหั้นนะ
บ่เป็นหยังดอกแม่ตู้เอ้ยเนาะธรรมดาอยู่แล้วเนาะ
โดย โดย
แต่ว่าเรื่องดินเรื่องดอนนี่แม่ตู้เพิ่นจัดการเข้าไปเลยอันนี้อาจจะแม่นคนอยากได้อยากมีเนาะ
โดย โดยโอ้ยก็
อะไรมันบ่พอเพิ่นก็หามาใส่เองเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
หามาใส่ ซอยกันนี่แหละแนวได้ซอยได้ก็ผู้ขาซอยคะแนวได้เป็นเงินเป็นทองแล้วผู้ขาก็โอ้ขอยอมมือผู้ขาบ่มียาเอ
<laughs> ช่วยกันเนาะ <laughs> ช่วย้เหือช่วยแฮงเนาะแม่ตู้เนาะ
ย โดยซอยเหือซอยแห้งหั้นได้อยู่ผู้ขาก็ดี
โอ
จั่นแล้วนะมันบ่มี
้ โดยโดย เอาดีใจนำแม่ตู้เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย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 
โธ่ถือว่า
ดีใจหลายผู้ขาก็โอ้ย
กว้างเลยพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้คิดได้ฝันคือกันแหล้วบ่แสนกันเนาะตอนแรกก็ว่าบ่แสนถูกเลขผู้จังสิเฮ็ดให้ว่าเนาะนี่บ่ได้ถูกเลขซ้ำพี่น้องเอ้ย
โดย โดย แล้วถือกับมันแม่ย่าตาคือเก่าเนาะโอ้ยสาธุบุญคุณของแม่ย่าหลายๆโอ้ย
เออทางแม่เพิ่นก็ช่วยมาหลายหม้องหลายบ่อนพี่น้องเอ้ยเนาะก็ขอบคุญขอบคุณทางแม่เพิ่นหลายๆก็ขอให้บุญที่ว่าทางแม่
โดย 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 ให้บุญคำบุญทรงแม่หั้นแหละแม่เพิ่นก็ซอยหลายผู้หลายคนอยู่
ได้เฮ็ดได้สร้างเนาะไปฮอดไปถึงพี่น้อง แม่นแม่น ก็ให้ไปฮอดไปถึงทางแม่เพิ่นพี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็ซอยแต่ผู้ที่ว่า อนาถาคืออย่างผู้ขาจั่งซี้ล่ะก็ส่ำอนาถาแหละเนาะมันบ่มี
อืม ตอนแรกก็เฮือนได้เฮือนนี่ก็ถือว่าซ้ำเติมหนึ่งอะเนาะแม่ตู้เนาะ
โอ้ยดีใจหลายหลายย่าเอ้ย
<laughs> อันนี้เพิ่นก่อเฮือนครัวออกไปอีกว่าซั่นมีห้อง
ผู้ขาเพราะละว่ามีบ่อนหลับบ่อนนอนแล้วก็ยามฉุกเฉินเว้าง่ายๆซะ
อื ม อื
คันซั้นก็โอ้ยคิดซะแนมเบิ่งแต่ลูกแต่หลานยังน้อยๆน้อยๆสิไปจั่งใดมาจั่งใดเด้ว่า
ม โดย
อันนี้ผู้ขาก็เบิดหม้องห่วงแล้วมีแต่ว่าหากินของผู้ขาชีวิตของผู้ขา
โดย นี่พี่น้องเอ้ยเนาะว้าโตเฮ็ดอึ้งตึมอยู่บัดนี้
โดยโอ้ย
เอาอดใจรออีกหน่อยหนึงเนาะหลังคากำลังผลิตอยู่พี่น้องเอ้ย
โดย ดึกทั้งคืนคิดพ้อก็ย่างขึ้นมานั่งในนี่แสนมานั่งเบิ่งนี่แหละนั่งแนม
ได้ใด ภูมิใจบ่ดีใจแฮงบ่
โดยโอ้ยดีใจหลายหลาย นบหาบุญคุณทั้งบ่าวแสนแล้วก็ทั้งแม่ย่าตาว่าโอ้ยว่า
เอ้ยเนาะ อืม
เพิ่นคือว่าบุญแฮงแท้น้อว่า ผู้ขาไร้บ้านไร้เรือนบ่นึกบ่ฝันว่าสิไล่มาปานนี้ว่า
โดย โดย
คิดว่าคือสิคันเป็นเรือนก็สิส่ำใดส่ำหนึ่งหั้นนะก็บ่ได้คิดได้ว่าสิได้ส่ำนี้หั้น
อืม
บ่ได้คิดพออีหลีว่าโอ้ย
คันว่าเรา หาเองเฮ็ดเองนี่ก็โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้ย บ่ได้หรอกบ่าวแสน
มันก็ยากอยู่เดะพี่น้องเอ้ยเนาะ
ผู้ขายอมโลด
เพราะว่ามูลค่าที่ว่าเฮ็ดเรือนทางแม่ตู้เพิ่นนี่ก็บ่ได้น้อยเดะพี่น้องเอ้ยเนาะตั้งคันว่าเราไล่รวมกันแล้วก็มันหลายแสนบาทอยู่เดะ
หลาย โดยโอ้ยสาธุผู้ขาขอย่อมือผู้ขา
ตั้งแต่เริ่มเฮ็ดมา
บ่ได้กราบถึงตนถึงตัวผู้ขาก็สิกราบไปตามลงตามแรงนี่แหละแม่ย่าเอ้ยจะแม่นบุญ
<laughs>
แม่ย่าอีหลีอีหลอยังว่า
ก็ เราก็ เอาขอบบุญขอบคุณเบิดทุกท่านเนาะแม่ตู้เนาะ
โดยเบิดทุกคนที่ว่า
บ่ได้ว่าผู้หนึ่งผู้เดียวพี่น้องเอ้ยเนาะ
<coughs> โดยหากแต่ว่าในเฉพาะเรือนนี่เพิ่นก็เป็นของแม่ย่าตาจั่งซี้นะ
อ่า โดย โดยโดย
สมมุติว่าเป็นดินก็ของทางบ่าวเตียง
มันก็ เป็นส่วนเป็นตอนไปเนาะ
มันก็เป็นขั้นเป็นตอนแล้วก็ทางบ่าวจันทร์ซี้นะ
อ่า โดยแต่เราก็
แล้วก็ฝ่ายข้าวน้ำความกินก็
คิดเห็นเบิดซุคนเนาะแม่ตู้เนาะ
ต่างๆไปอีกก็คิดพ้อเบิดทุกคน
โดย
ผู้ที่เคยปิ้นเคยปัวผู้ขาผ่านมาซื้อหวานซื้อยาผู้ขาก็คิดพ้อเบิด
เออ
ก็ขอขอบอกขอบใจไปเบิดทุกผู้ทุกคนหั้นแหละว่าที่ว่า
โดย อืม
ผู้เพิ่นเคยช่วยเหลือผู้ขาหั้นนะการกินการอยากข้าวน้ำความกิน
โดย โดย
ที่ว่ายังคิดบ่หลงบ่ลืมก็คือ แม่น้อยคือแม่น้อยคือพ่อม่อนหั้นนะก็เพิ่นก็บ่ได้ถิ่มบ่ได้ปาก็สมเทียบแล้วก็คือกับบ่เตียงหั้นแหละจังซั่นซะเพิ่นก็ส่งกินตลอดก็ขอขอบบุญขอบคุณขอขอบอกขอบใจกัน
โดย โดย โดย
ผู้ขามาฮอดขั้นนี้ผู้ขามีบ้านมีเฮือนรับเพื่อนนอนแล้วก็ผู้ขาก็อาดีใจหลายหลายพ่อแม่เอ
โดยโดย้แม่ตู้เอ๋ยเนาะ
ยทั้งบ่าวแสนก็คือกันหั้นแหละ
ขอบบุญขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่เบิดทุกท่านพี่น้องเอ๋ยเนาะ
โดย เบิดทุกท่านเบิดทุกคน
ที่ให้การ ช่วยเหลือเข้ามาเนาะ
โดยที่ว่าเพิ่นได้ส่งกินส่งยาหั้นแหละ
หรือว่าสนับสนุนทางช่องบ่แสนแล้วก็
โดย
ช่วยเหลือทางแม่ตู้พันเนาะเบิดทุกท่านนั่นแหละพี่น้องเอ๋ยเนาะ
โดย โดยแล้วก็เบิด
ที่ว่า
ทุกๆคนหั้นแหละคือผู้ใหญ่ทั้งนางแสงเนาะก็ได้ว่าแล้วบ้านแล้วเฮือนแล้วเพิ่นก็ได้ช่วยเหลือเข้ามา
โดย เป็นเครื่องใช้ในครัวเรือนเนาะ
เป็นเครื่องใช้ในคือครัวเรือนนี่แหละเป็นตู้เย็นแล้วก็เป็นพัดลม
ใช้ แม่นก็ พัดลมเนาะ
ก็หลายๆอย่างถ้วยบวงควงซ้ำเพิ่นก็มีส่วนคือผู้ใหญ่ทั้งนางแสงหั้นนะแล้วก็ซื้อรถให้น้องบุญทวีหั้นอาศัยว่าเพิ่นไปเฮ็ดเวียกพอได้กินคู่มื้อจังซี้นะ
โดย โดยโดย
ก็ขอขอบอกขอบใจฟืนไฟในน้ำก็เป็นขอั
ค กๆไปด้วยเนาะถือว่า
งเพิ่น
เหมาะเหมาะพี่น้องเอ๋ยเนาะ
โดย โดย
แม่ตู้ตอนนั้นแม่ตู้เพิ่นกำลังสิขุด คำว่าบ่แซ่นบ่เข้ามามื้อนั้นยังบ่เฮ็ดแล้วแล้วบ่จักพี่น้องเอ๋ยเนาะ
เฮ็ดแล้วแล้วห้องน้ำคิดว่าโอ้บ่ได้หยังก็อย่าเอาห้องน้ำซะก่อนนะว่าคิดว่าดินบล็อกเพิ่นเหลือ
<laughs>
ดินบล็อกเพิ่นเหลือพากันขุดห้องน้ำไปซังก็เว้ากันจังซี้นะก็เลยว่าขุด
นี่ก็คือเราเฮ็ดอยู่คืออยากเฮ็ดอยู่ในนี่เลยพี่น้องเอ๋ยเนาะแบบว่ามันสิสะดวกกว่ากันเนาะ
โดย โดย
มันสิสะดวกสบายเนาะยุคนี้มันก็
โดย
สมัยใหม่แล้วพี่น้องเอ๋ยเนาะเฮ็ด
โดย
อยู่ในติดกันเลยนี่ก็ได้บ่เป็นหยังพี่น้องเอ๋ยเนาะ
โดย
มันก็ขึ้นเรื่องการ หมิ่นหรือบ่หมิ่นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเฮาเองเนาะ
โดย
ถ้าเฮาแบบว่ารักษาความสะอาดได้มันก็บ่มีหยังหรอกพี่น้องเอ๋ยเนาะ
แม่น แม่น
หลายผู้หลายคนก็ว่าบางท่านก็ว่าเออย้านมันนั่นซี้นะแม่ตู้
โดย
มันบ่มีปัญหาหยังดอกพี่น้องเอ๋ยเนาะ
โดยผู้ข้าก็คิดว่าในใจก็คือสิบ่มีปัญหาหยังดอกหั้นนะ
<laughs> โดยมันก็สะดวกกันแหล้วสบายเท่านั้นแหล้วเนาะแม่ตู้เนาะ
ผู้ข้าก็ โดยผู้ข้าก็ต้องรักษามาได้ขั้นนี้แล้วผู้ข้ารักษาที่สุด
<laughs> โดย โดย
เพราะว่าผู้ข้าบ่เคยมีเลยก่อมัน
แต่ว่าเป็นโหส้วมโหโครกอิหยังก็แม่น เฮาได้ซื้อมาเรียบร้อยแล้วมีแต่ว่าเพิ่นสิก่ออิหยังขึ้นแล้วก็ตั้งอิหยังก็เรียบร้อยเลยเนาะ
โดย โดย
คือเฮ็ดอยู่ในตัวเดียวกันเลยหั้นนะพี่น้องเอ๋ยเนาะเราจั่งบ่ได้
โดย
อันคือว่าเฮ็ดอยู่นอกนี่สิได้เฮ็ดหลังของเพิ่นต่างหากอันนี้น่ะ
โดย โดยดีใจแล้ว
พี่น้องเอ๋ยเนาะเอาถ้าเบิ่งนำกันไปอีกวันหนึ่งพี่น้องเอ๋ยเนาะว่าสิเป็นจั่งใดก็
โดย โดย
คือมื้อนี้น่ะลูกเข้ามามื้อนี้น่ะสั่งเครื่องเข้ามาให้แม่ตู้เอ๋ยเนาะแต่ว่าบ่แสนอาจจะบ่ได้อยู่
โดย
จนเท่าฮอดเครื่องมาเนาะเพราะว่ามันก็หลายหลายหลายบ่อนไปนะแม่ตู้คันเฮาสิแบบ
โดย โดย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 
ถ้าเพิ่นจนเครื่องเพิ่นมาก็ เฮาก็บ่ได้ไปทางใดซี้นะมันสิได้ท่ากันอยู่นี้เนาะเพราะว่าเครื่องนี่การสั่งเครื่องนี่มันก็
โดย แม่น
เฮาสั่งปึ๊บแล้วบางเทื่อบ่แม่นมื้อนี้บางเทื่อมื้อนี้เพิ่นบ่มาส่งอาจจะเป็นมื้ออื่นซี้นะ
แม่นเพราะว่าเพิ่นเคยแนวนั้น
<laughs> มันบ่แน่บ่นอนเนาะ
โดย
ก็เลยว่าหาแต่ว่าสังกะสีนี่มาสังกะสีนี่เพิ่นบอกไว้แล้วว่าช่วงตอนบ่ายโมงสังกะสีโรซิ่งหั้นนะ
โดย
สังกะสีโรซิ่งเพิ่นมาช่วงตอนบ่ายโมง
โดย
แต่บัดนี้ เพิ่นสิมาส่งเนาะ พวกปูนี่ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิได้มาบ่คันคือว่าเพิ่นบ่ได้มามื้อนี้ก็มื้ออื่นเนาะเพราะว่าเรื่องเบอร์โทรเฮาก็เอากันไว้แล้วซี้นะมีแต่ว่าเพิ่นมาส่งก็โทรประสานงานกันว่า
โดย โดย
นั่นนี่แล้วก็สิโทรมาถามแม่ตู้ว่าเพิ่นมาส่งจั่งซั้นจั่งซี้ก็เช็กเบิ่งเครื่องนำซี้นะแม่ตู้
โดย
ปูนโตนหนึ่ง แล้วก็ แดง 10 สอบเนาะแล้วก็เหล็กเส้นหนึ่งฟองน้ำ 5 ฟองเด้อ
โดย
โดยแล้วก็มีไม้เซราตับหนึ่งเนาะ
โดย
ทางอ้ายเพิ่นสิเอามาเฮ็ดแป้นลม
โดย
แล้วก็กับสังกะสี พี่น้องเอ้ยเนาะน็อตบ่ใส่น้ำมันแล้วน็อตเนาะ
โดย
ก็มีแต่เท่านั้นมื้อนี้เด้อตู้แม่ตู้เด้อ
โดย
ทั้งหมดทั้งมวลก็คือว่าแหละทางแม่ยายตาเพิ่น ฝากเงินมาให้ซื้อเครื่องพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยโอ
<laughs> เอาเท่านั้นแหล้วแม่ตู้เด้อเดี๋ยวลูกสิได้ไปเวียกต่อก่อนเนาะ
้ย โด
มีแต่ว่าถ้าว่าเครื่องมาก็
ย
เดี๋ยวว่าแสนสิโทรบอกเนาะ
โดย
เบอร์เก่าแล้วว่าเบอร์แม่ตู้น่ะ
โดยเบอร์เก่าหั้นแหละ
โดย
โดย
พี่น้องเอ้ยเนาะโอเคเนาะแม่ตู้เนาะ
โดยขอบอกขอบใจคือกันเด้ออยู่ดีมีแรงคือกันได้บ่แสน
อยู่ดีมีแฮง โดย
โดยไปหลายหม่องหลายบ่อน ขอบตกขอบใจหลายๆ
<laughs> โดยสร้างเครื่องคือกันแหละแม่ตู้เอ้ยเนาะ
โดย
แต่ว่า
<coughs>
สังกะสีเพิ่นสิลงสองหม้องบ่แสนสั่งหม้องเดียวกันเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะทาง
โดย
บ้านน้องลำไสแหน่แล้วก็บ้านแม่ตู้แหน่นะ
โดย
บ้านทางบ้านเพิ่นสิมพุ่นเด้แม่ตู้
โดย
ที่ว่าลูกสั่งเข้าไปมื้อนี้นะสองหม้องเพิ่นสิมาลงบ้านแม่ตู้ก่อนบ้านแม่ตู้น่ะสี มันสิเป็นสองสีแล้วเนาะ
โดย
นี่สีเขียว ไอ้มันสีหยังก็ สีน้ำเงินเข้มเนาะ
โดย
อยู่เรือนแม่ตู้น่ะสีน้ำเงินเข้มแต่ว่าเรือนน้องลำไสน่ะเป็นสีอโลซิ่งเองเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันก็คนละเม็ดกันอยู่แล้วเนาะ
โดย
<laughs> ตัวนี้4เมตร80ทางอ้ายเพิ่นว่า
โดยอ๋อ
ไปเด้อแม่ตู้เด้อ
โดยขอบใจหลายๆย่าเอ้ยโอ้ยอยู่ดีไม่แห้ง
มาอัปเดตเบิ่งนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปโดย
ที่ได้ว่าทางช่างเพิ่นมาก็บ่ได้ดนได้พี่น้องเอ้ยแป๊บเดียวเนาะ ช่วงระหว่างที่ว่าเฮาอันบ่ได้ดำเนินการอยู่นี่ก็พอดีว่าทางอ้ายเพิ่นก็มีเวียกไปได้หม้องได้บ่อนแหน่ก็เลยยังบ่ทันได้เฮ็ดพี่น้องเอ้ย เพิ่นลงมือเฮ็ดแล้วก็ไวอยู่เนาะแม่ตู้
โดยโดยคันเพิ่นเฮ็ดก็ไวอยู่
โดย ในห้องน้ำเพิ่นก็พี่น้องเอ้ยเนาะนี่
โดย
พอดีเลยกับ
ขอให้เพิ่นแล้วแหล้ว
เรือนครัวพี่น้องเอ้ยนี่แหละเนาะ
จากไป
ตอนแรกน่ะสิคิดว่าสิเฮ็ดแบบว่า เป็นไม้ริ้วไม้หยังใส่ซี้นะพี่น้องเอาตะนางใส่อะนะแต่ย้านมันควันแม่ตู้เอ้ยเนาะ
โอ้
ย้านมันควันเอ้ยบ่แม่นย้านมันควัน อิหยังย้านฝนสาดใส่
โอ้
บ่แม่นว่าบ่ผิดเด้พี่น้องเอ้ย
<laughs> ย้านฝนสาดมา
<laughs> สมองเออเลอเลยเด้นี่ <laughs> เออ ย้านฝนสาดเข้ามาพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยเฮ็ดเป็นประตูวงเยี่ยมเอาเนาะ แล้วเราก็สิ่งสำคัญอีหลีก็คือเป็น เครื่องถ้วยบ่วงซี้หั้นนะเนาะเราเอาไว้สิ่งสำคัญนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
โดย เออพุ่นแหละถ้วยบวงกันทั้งแก้พุ่นกาไว้เด้ทั้งนี้สิ
อันเรื่องนึ่งข้าวนึ่งน้ำ
ตู้เย็น
นึ่งข้าวนึ่งน้ำอันนี้ก็สุดแล้วแต่ทางแม่ตู้เพิ่นสะดวกอันนี้เพิ่นสะดวกแบบใดเพิ่นอยากนึ่งอยู่นอกบ่หรือว่านึ่งอยู่ในก็แล้วแต่เพิ่นเนาะตัวนี้หั้นนะ
โดย โดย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 
อิงตามทางแม่ตู้เพิ่นแต่ว่าสิ่งสำคัญนี่คือหม้องครัวอยู่ครัวกินซี้หั้นนะ
โดยโดย
ไว้ถ้วยไว้บวงมันก็
โดย
แปลนไปนำเนาะแม่ตู้เนาะ
คันสิล้างฟืนล้างไฟใส่ก็เฮ็ดจะได้ย้านมัน
อีงตามทางแม่ตู้เพิ่นนี่เนาะเราเฮ็ดไว้ให้แล้วก็
โด
อิงตามสะดวก
ย
ไว้เครื่องไว้ของนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
ผู้ขาจะรักษาจนผู้ขา40
<laughs> โดย เอาพี่น้องเอ้ยเนาะก็ พอได้เม้นเครื่องเม้นหยังนั่นแหละมันกว้างแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ คักอยู่คักอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่ามาครบเบิดแหละเครื่องบัดนี้ยังแต่เป็น เบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ พวกกะลุ่มกะโหลนี่ยังพอยังบ่ทันได้สร้างพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเบิ่งก่อนบ่ฮู้ว่าสิเบิดจักแก๊สเนาะ
ใช่ไหมเบิ่ง
ไปเนาะพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลำลาพี่น้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะพบพ้อกันใหม่ผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษขออภัยนำพี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับมื้อนี้เนาะขอบุญขอบคุณทางแม่ยายตาเด้อขอให้แม่เนาะสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดปลอดภัยเนาะ ในการเดินทางพี่น้องเอ้ยไปไสมาไสกันเนาะ เป็นฮ่มโพธิ์ไทรให้กับลูกหลานต่อไปเด้อเนาะสำหรับมื้อนี้ลำลาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ